ของกินแรงนี่นะครับผมไอโอจะปามากินแกงเห็ดดินเหมาะๆครับผมหน้าฝนครับเมนูนี่เราต้องจัดไว้สักหนึ่งมื้อหนึ่งคาบครับพ่อแม่พี่น้อง มันตึงคือตึงเหมาะน้ำนัวนัวออกส้มๆเห็ดน้อยครับพ่อแม่พี่น้องเงียงคือเงียงเหมาะเงียงเก้า วันนี้โอกับไปบ้านห้วยไซขาวนะครับอำเภอพานนะครับเนาะไปปะแผงเห็ดเป็นขายอยู่ข้างทางโอกันเลยเมามาเห็ดสักสองร้อยบาทมาเนี่ยนะครับเอามาแกงเห็ดเหมาะเหมาะเห็ดดินคือคือครับพ่อแม่พี่น้อง พริกแกงโอก็จะตำมาเรียบร้อยครับจะเอามาใส่น้ำที่เขาตั้งไว้เลยครับเนาะพริกแกงก็จะมีหอมขาวหอมแดงนะครับพริกเหียนะครับกะปิเหียนะครับแล้วก็เอามาโขลกๆให้ละเอียดนะครับเอามาแกงกันได้เลยนะครับน้ำเดือดบดบดบดนะครับพี่โอก็จะเอาเห็ดที่โอซื้อมานะครับล้างให้มัน มีความสะอาดนะครับแล้วก็เขาจะเอามาใส่ในหม้อข่างที่เขาตั้งน้ำแกงไว้เรียบร้อยครับมาเป็นน่องนะครับแล้วก็จะเอามาปรุงรสครับ ก็จะใส่น้ำห้าครับซีอิ๊วขาวครับผงชูรสเหียรสดีเหียแต่อันนะครับผมพ่อแม่พี่น้องมันตึงคือตึงเหมาะขนาดครับผมเมนูนี้มันคือแต่แต่ น้ำเดือดบุดบุดบุดเห็ดสุกได้ตีครับพ่อแม่พี่น้องใส่ส้มปอยลงไปให้สองมัดเพิ่มความเปรี้ยวนะครับเนาะมันจะส้มจัดรสส้มอมลำไว้ครับแกงเห็ดเฮาเนี่ยนะครับเนาะมันตึงคือตึงเหมาะหอมตั้งหูดังงึดงึดงัดงัดครับพ่อแม่พี่น้องปัด น้ำขุ่นโอดโหลด ต้องห้องโบโบครับพ่อแม่พี่น้องมันตึงคือตึงเหมาะพร้อมเสิร์ฟพร้อมขึ้นโต๊ะแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง อย่างคืออย่างเหมาะปัด แกงเห็ดดินบ้านเฮาครับ เอาไว้สุดยอดครับผมยอกกับปอนลอยยังไงคือกะลอกอีกอะมออย่างคือเข้าฮ้อนๆจำจุ่มเข้าไปครับพ่อแม่พี่น้อง ไอออกลุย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  ยอกแหมสักกำนะครับ เหมาะกับส้มอดลดมันคือแต่แต่แกงเฮ็ดเฮานี่ครับพ่อแม่พี่น้อง คือแต่คือว่าครับผม